พฤติกรรมการซื้อแบบไหนที่ทำให้เราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ overspend หรือว่า over consume นะคะ Marketing Lunch อี พี นี้จะพาไปพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินเทรนด์ที่เกิดขึ้นในช่วงล่าสุดนี้ที่มีชื่อว่า under consumption core นะคะหรือว่าการลดการบริโภคที่ไม่จำเป็นลงนะคะแต่วันนี้เนี่ยทิปอยากชวนคุยเรื่องนึงที่สำคัญมากๆนะคะก็คือแนวโน้มของการบริโภคเกินความจำเป็นหรือที่เรียกว่า over consumption ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหาสำคัญมากๆของคนไทยในปัจจุบันนี้กันนะคะว่ามันมีพฤติกรรมการซื้อแบบไหนหรอที่ทำให้คนเราเนี่ยต้องใช้จ่ายมากกว่าที่จำเป็นด้วยนะคะทีนี้เหตุผลที่ว่าทำไมถึงชวนคุยเรื่องนี้กันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินข่าวมาแล้วว่าเรื่องของหนี้ครัวเรือนในประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้นมากๆนะคะคนไทยเราเนี่ยเรามีวลีหนึ่งที่เรามักจะพูดกันนะคะว่าเราเป็นหนี้เร็วนะคะเป็นหนี้นานแล้วก็เป็นหนี้มากนะคะแต่ความน่าสนใจคือหนี้ครัวเรือนในประเทศเราเนี่ยเป็นหนี้ที่เรียกว่าหนี้ที่ไม่สร้างรายได้หรือว่า non productive loan นะคะแปลว่าอะไรแปลว่าหนี้ที่เราก่อขึ้นมาเนี่ยมันเป็นหนี้ที่มักจะเกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคหรือว่าการคอนซูมนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อบัตรเครดิตนะคะซึ่งมันก็มีความเสี่ยงว่าเราเองก็ต้องเจออัตราดอกเบี้ยที่สูงนะคะแล้วก็อาจจะเจอในเรื่องของการเสี่ยงต่อการสร้างหนี้ผิดวัตถุประสงค์แล้วก็ติดกับดักหนี้แบบไม่มีวันสิ้นสุดด้วยนะคะทีนี้หนี้ครัวเรือนไทยเนี่ยอยู่เกินระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาตลอดช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะซึ่งถึงแม้ว่าในหลักการนะคะการเพิ่มขึ้นของหนี้ครัวเรือนเนี่ยถ้าขึ้นอย่างเหมาะสมก็จะมีส่วนในการกระตุ้นการบริโภคได้นะคะแต่ประเทศไทยเนี่ยเราเกินระดับเหมาะสมไปแล้วเพราะว่าเราเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะคะดังนั้นก็ส่งผลเชิงลบอย่างแน่นอนก็เลยเป็นเหตุผลที่อยากจะชวนคุยเรื่องนี้กันนะคะทีนี้ค่ะในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะเราก็มาดูกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมคนเราจะต้องบริโภคเกินความจำเป็นด้วยนะคะในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะบอกว่าผู้บริโภคจะมีแนวโน้มนะคะในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะดังนั้นถ้าเป็นไปตามทฤษฎีแบบนี้ก็แปลว่าเราทุกคนเนี่ยจะพยายามใช้จ่ายนะคะเพื่อให้เกิดคุณค่านะคะเพื่อให้เกิดอรรถประโยชน์สูงสุดคุ้มกับเงินที่เรามีนะคะแต่ในความเป็นจริงค่ะเราก็จะพบว่ามีอยู่หลายๆครั้งที่ตัวเราในฐานะผู้บริโภคนะคะหลายๆครั้งที่เราก็พบว่าการตลาดเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นนะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้จ่ายโดยที่อันที่หนึ่งอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะสองไม่ได้แพลนว่าจะซื้อแต่ก็ซื้อนะคะสามไม่ได้จำเป็นแต่ก็อยากได้นะคะและอันที่สี่ค่ะก็คือว่ารู้ทั้งรู้ว่ามีเงินไม่พอนะคะแต่ก็ยินดีที่จะเป็นหนี้ล่วงหน้านะคะยินดีที่จะใช้บริการประเภท buy now pay later ต่างๆนะคะหรือว่ายินดีจะรูดการ์ดรูดบัตรเครดิตออกไปโดยที่เราอาจจะไม่ได้มีเงินชำระเต็มๆก้อนในเดือนนั้นๆด้วยนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ Marketing Lunch ใน อี พี นี้อยากจะชวนรู้จักกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ซึ่งวันนี้ที่จะชวนพูดกันนะคะ ก็คือจะมีเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าการซื้อแบบฉับพลันหรือว่า impulse buying นั่นเองนะคะ impulse buying คืออะไรนะคะ ก็คือพฤติกรรมการซื้อที่ซื้อแบบทันทีทันใดนะคะ ไม่ได้มีการไตร่ตรองมาก่อนล่วงหน้านะคะ เป็นการซื้อที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะ มากกว่าการใช้เหตุผลหรือว่าการเตรียมตัวนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขาดการพิจารณาอย่างรอบคอบในสินค้าหรือว่าผลกระทบที่อาจจะตามมานะคะ ทีนี้ลักษณะการซื้อแบบนี้จะมีลักษณะแบบไหนนะคะ เราจะมารู้จักกันค่ะ impulse buying นะคะ ตามชื่อเลยนะคะ ก็คือเรื่องของพฤติกรรมการซื้อที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ เกิดขึ้นโดยที่เหมือนกับอารมณ์เรากำลังดูไลฟ์อยู่นะคะ ดูๆเสร็จปุ๊บ อุ๊ย อยากได้นะคะ หรือเราเลื่อนผ่านฟีดอยู่นะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้อยากได้ ไม่ได้คิดถึงสินค้าตัวนี้นะคะ แต่พอเห็นปั๊บ เราก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่า เออ เฮ้ย เราจำเป็นจะต้องมีสินค้าต่างๆต่อไปนี้นะ ซึ่งการซื้อแบบฉับพลันเนี่ย ก็จะมีลักษณะนะคะว่า เอ่อ อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือว่าเรารู้สึกว่าความปรารถนาหรือว่าความต้องการซื้ออันนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ มันคือเขาเรียกว่า urge นะคะ มันคือความรู้สึกแบบอยากได้มากๆนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถจะต้านทานความรู้สึกแบบนั้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะ ก็คือว่ามันเป็นการซื้อที่เราเองอ่ะไม่ได้มีการพิจารณาอะไรนะคะ เป็นการซื้อที่เกิดจากการตอบสนองแบบทันที เราจึงเรียกว่า impulse buying นั่นเองนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย impulse buying ก็จะมีอยู่หลายๆรูปแบบนะคะ นักวิจัยก็จะแบ่งเรื่องของ impulse buying ออกเป็นอันที่หนึ่งนะคะ เราเรียกว่า pure impulse buying นะคะ หรือว่าการซื้อแบบฉับพลันแบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เป็นการซื้อที่บางครั้งเนี่ยเราเรียกว่า escape purchase นะคะ ซึ่งลักษณะการซื้อแบบนี้เนี่ย มันจะเป็น impulse ที่ซื้อด้วยอารมณ์และทำให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมการซื้อที่แตกต่างไปจากพฤติกรรมปกติยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าทิปเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วเวลาเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะซื้อทิชชู่นะทิชชู่กลมๆเนี่ยซื้อครั้งละหกม้วนเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะ แต่ทันทีทันใดค่ะที่เราไปเจอโฆษณาบางอย่างนะคะ หรือว่าเจอส่วนลดบางอย่าง เราก็เลยซื้อไม่ได้ซื้อทีละหกอันละ แต่ว่าซื้อกลับบ้านทีเดียวมาสามสิบหกอันนะคะ พวกนี้ก็เรียกว่าเป็น pure impulse purchase นะคะ อันที่สองค่ะเราเรียกว่า reminder impulse buying นะคะ แปลว่าอะไรหลายๆท่านอาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ เช่นไถๆฟีดอยู่นะคะ ตอนแรกก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะคะ แต่สินค้าเหล่านี้บังเอิญเป็นสินค้าที่ไม่ใช่ของใหม่นะคะ เป็นของที่เราเองเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว มีประสบการณ์อยู่แล้ว เคยซื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วพอเราไปเห็นมันปั๊บ เราก็ตระหนักขึ้นมาได้ว่า เอ้ย ของเนี้ยกำลังจะหมดพอดีนะคะ หรือของเนี้ยเคยคิดนี่นาว่าอยากจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อนะคะ เราก็เลยซื้อ การซื้อแบบเนี้ยเราเรียกว่า reminder impulse buying นะคะ ก็คือการเตือนความจำนั่นเองนะคะ อันที่สามค่ะ เรียกว่า suggestion impulse buying นะคะ ก็คือการซื้อแบบฉับพลันที่เราไม่เคยรู้จักสินค้านี้มาก่อนนะคะ เรารู้จักกับสินค้าเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะ แต่ว่าพอเราเจอ influ นะคะ เราเจอโฆษณา เราเจอรีวิว เจอ testimonial เนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ โอเค ฉันจะซื้อสินค้านี้แหละนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยรู้จักมันก็ตามนะคะ อันสุดท้ายค่ะก็คือการซื้อแบบฉับพลันที่เรียกว่า plan impulse buying นะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีกว่า สาม ประเภทที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการที่เราตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะซื้อสินค้าบางอย่างนะคะ แล้วเราเองก็คิดเผื่อๆไปแล้วแหละว่าถ้าเราเจอสินค้านี้เราอาจจะซื้อด้วย เช่นถ้าเกิดว่าสินค้านี้มันมีโปรโมชั่นพอดีหรือมันอยู่ใกล้ๆพอดีเราก็จะเอาด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นกึ่งๆนะคะ ก็คือว่าตั้งใจซะทีเดียวก็ไม่ใช่ จะว่าไม่ตั้งใจก็ไม่ใช่อยู่ประมาณกึ่งกลางนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพฤติกรรมในการซื้อแบบฉับพลันที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆเนี่ย สิ่งที่เราจะสามารถทำได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือว่าอันที่หนึ่งตระหนักรู้ให้ได้ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าที่เรากำลังจะกดใส่ตะกร้ากำลังจะกดจ่ายเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆไหมนะคะ หรือเราเพียงแค่ซื้อเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เราซื้อเพราะคนที่มารีวิวนะคะ เราซื้อเพราะว่าเป็นอินฟลูหรือเป็นไอดอลที่เราชื่นชอบนะคะ การ delay นะคะ เราเรียกว่า delay gratification นะคะ ก็คือว่าเราสามารถจะ delay ความรู้สึกอยากซื้อออกไป ไม่ต้องห้ามตัวเองก็ได้นะคะ ห้ามตัวเองอาจจะยากเนาะ อาจจะแค่บอกกับตัวเองว่าโอเคใส่ตะกร้าไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดอีกสามวันฉันยังอยากได้สินค้านี้ ฉันจะค่อยกลับมาซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดีกว่า instant gratification คือการพยายามตอบสนองความต้องการตัวเองทันทีนะคะ ใช้วิธี delay ออกไปนะคะ หรือนะคะเราอาจจะนะคะใช้วิธีการก็คือว่าออกมาจากสถานการณ์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกถูกกระตุ้นมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปดูไลฟ์อันไหนนะคะ หรือเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบไหนที่เรารู้สึกว่ามันโดนกระตุ้นหรือมันโดนแบบเร่งเร้าในการซื้อเยอะมากๆเลย ทางที่ดีก็คือว่าอาจจะถอยออกมาก่อนจากสภาพแวดล้อมตรงนั้นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะก็คือว่าในเรื่องของการมีวินัยนะคะ ในการจับจ่ายนะคะ การบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ หลายๆครั้งเนี่ยการที่เรามีบัตรเครดิต เรามีสินเชื่อเงินสดต่างๆ มันทำให้เรามีภาพหรือมีความคิดในใจว่าเรามีกำลังซื้อนะคะ มากกว่าที่มันเป็นจริง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ พยายามสร้างนิสัยในการจ่ายบัตรเครดิตนะคะ จ่ายให้หมดทุกเดือนนะคะ ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น หรือจ่ายทันทีก็ยิ่งดีนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ตกกับดักนะคะ ของพวก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนทั้งหลายโดยที่ไม่จำเป็นได้นั่นเองนะคะ ก็เข้าใจทุกคนว่า urge to buy ในที่นี้หรือว่าความต้องการที่ถูกกระตุ้นในที่นี้เนี่ยบางครั้งมันก็ ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนมากมายนักนะคะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนานๆทีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มรู้สึกว่ามันมีปัญหากับการดำรงชีวิตของเราหรือว่ามันเริ่มทำให้เราเนี่ยต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะหรือมันส่งผลต่อชีวิตเราโดยภาพรวมมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะพฤติกรรมการซื้อเหล่านี้เนี่ยที่บอกว่านำไปสู่กับดักการเป็นหนี้นำไปสู่การ overspend จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของ impulse buying นะคะแล้วใน อี พี หน้าค่ะทิพย์จะมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งพฤติกรรมน่าสนใจมากๆเช่นกันนะคะมีชื่อว่า compulsive buying นะคะการซื้อแบบไม่ได้ไตร่ตรองนะคะลักษณะการซื้อทั้งสามอย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็น impulse compulsive นะคะ conspicuous เนี่ยมีความแตกต่างกันทั้งหมดนะคะแต่ทิพย์เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์กับพฤติกรรมการซื้อทั้งสามอย่างนี้กันมาแล้วทั้งสิ้นนะคะและสำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องของ compulsive buying ค่ะเราจะมาพบกันใน Marketing Lunch อี พี หน้าค่ะสุดท้ายนี้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยการเป็นผู้บริโภคที่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะให้รางวัลชีวิตตัวเองได้อย่างพอดีและพอเพียงนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนี้ได้แบบไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครแล้วก็มีความสุขมีสุขภาพทางการเงินที่ดีมากขึ้นด้วยค่ะ